สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทาง แนวทางนะคะ เออ เล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันนะคะ สายหุ้นนะคะ นี่เด้อคำเตือนนะคะ ทุกคนนะคะอ่ะทุกคนว่าลาวพัฒนามันจะไปตัวเด่นดาวปกไหมนะคะ ทุกคนดาวแอดโดนสอยอีกแล้วนะคะโอ้ ห้าแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดไปไม่ถึงค่ะ ไปไม่ได้นะคะ เอามันคือออกไปตัวใหม่คือทุกคนอ่ะดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ เมื่อคืนนี้ก็โดนดาวสอยร่วงนะคะ มันไปดาวอื่นหรือเปล่านะคะเอามาดูเป็นแนวทางกันไปดาวอื่นอาจจะได้นะคะ แต่ว่ามาหลุดดาวปกอย่างนี้หรือเปล่านะคะแอดก็ไม่ได้ดูไม่ได้เก็บสถิติดาวอื่นนะคะ ทุกคนแอดไปแต่หุ่นดาวโจนนี่เนาะห้าโอ้ยมีทุกตัวค่ะยกเว้นตัวออกนะคะ ทุกคนห้าแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดทุกคนว่ามันจะไปลาวพัฒนาไหมนะคะกระซิบกระซิบทุกคนว่ามันสิไปลาวพัฒนาบ่ถ้าไปนี่หวานเจี๊ยบเลยดินี่มันมาชนกันกับอันนี้แอดพอดีนะคะศูนย์เจ็ดนี่ศูนย์เจ็ดฟันบนนี่แล้วค่ะ หวยฟันบนเขาก็เอาลงล่างได้แล้วค่ะ <laughs> เราเราไม่เกี่ยงนะคะ เราไม่เกี่ยงเนาะเม็ดเดียวของเรานะคะขอแค่มันมีศูนย์มาแค่นั้นแหละค่ะ ทุกอย่างจบแล้วนะคะ ทุกคนนะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างเนาะหกเจ็ดแปดนะคะ พอไปวัดไปวาได้ไหมนะคะอ่ะตัวไหนไปได้ดีใจด้วยนะคะ อันไหนไปไม่ได้เราก็ไม่ไปนะคะ ทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวเป็นทางนะคะ ดูเป็นทิศเป็นทางสำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางเด้อมาดูกันนะคะ คืนนี้จะพาไปสอยดาวนะคะ หลังจากเมื่อคืนนี้โดนดาวสอยนะคะร่วงเลยแอน <laughs> โดนดาวสอยร่วงยังหวยออกมาเฮ็ดเซเวอยู่ค่ะโอ้ยบ่อึดบ่อยากตัวออกจะออกอีหยังรู้รู้สึกว่าเหมือนสูตรจะหลุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะคะ จะได้ทบทวนสูตรใหม่นะคะ ทุกคนว่าตัวเด่นนะคะ มันจะไปลาวพัฒนาไหมโอ้ถ้าไปลาวพัฒนานี่ข่อยก็มีสิทธิ์ลุ้นคือกันละวะอ่าทุกคนมาดูกันเลยนะคะบ่อยากสิเข้าข้างเจ้าของเด้แต่ว่า <laughs> แต่ว่านะคะ ประมาทไม่ได้นะคะ ทุกคนประมาทไม่ได้หรือมันจะมาตัวสูง อันนี้แปลกนะคะ แอดรู้สึกว่าทำไมเลขธูปนะคะ เลขธูปกับเลขอันนี้มันชนกันตลอดเลยนะคะ เลขธูปกับเลขดาวปกนะคะ ทุกคนเห็นปะเลขธูปให้ห้าแปดหกอหย่างนี้ล่ะห้าแปดหกห้าแปดเก้าเอาแอดเขียนเลขธูปไปหรือยังนี่นะคะ ทุกคนนะคะสี่ลาวเช้าของวันที่สี่นะคะ ทุกคนสี่ลาวเช้าของวันที่สี่นะคะ เด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะคะศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะสี่ลาวเช้าค่ะเก้าหกหนึ่งแปดนะคะศูนย์เจ็ดสองนะคะเก้าหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสองค่ะทุกคนนะคะพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะสอยดาวคืนนี้นะคะสอยดาวคืนนี้หุ้นดาวโจนส์นะคะ เด่นแปดเก้าศูนย์นะคะแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะคะเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะคะแปดศูนย์ห้านะคะเก้าหก สี่เจ็ดค่ะ แปดศูนย์ห้าเก้าหกสี่เจ็ด ทุกคนว่ามันจะไปลาวพัฒนาไหมนะคะ ถ้าไปจะเป็นตัวไหนนะคะ เฮ้ย แล้วมีตัวไหนบ่แม่นหาเก้าสิตามตูดบ่เนาะตัวฟันเม็ดเดียวนะคะ งวดก่อน ทุกคนว่ามันสิไปบ่หรือว่าลาวพัฒนานะคะ แอดเห็นมันชอบไปลาวพัฒนา แสดงว่าลาวพัฒนามีแปดมีเก้ามีศูนย์บ่ค่ะอ่ะงวดก่อนที่แอดให้อะไรนะสามสี่ห้าดาวปกใช่ไหมคะ ให้สามสี่ห้าดาวปก ก็แอดก็เลยเดาเนาะเลยเดาว่าอันลาวพัฒนาต้องมีสามมีสี่มีห้านะเอาแสดงว่าลาวพัฒนาต้องมีแปดมีเก้ามีศูนย์บ่ค่ะ อันนี้เดาเอานะคะ ทุกคนดูจากสูตรนี้นะคะ เราก็เดาไปด้วยกันนี่แหละค่ะ ทุกคนนะคะ โอ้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  <laughs> อ้าวนี่แคปไว้นะคะ แคปไว้ดูนะคะ คืนนี้ขอให้สอยดาวร่วงกันนะคะใหญ่ดาวสอยหลวงคือแอดเดอร์จ้ะทุกคนเด้อ โอ้ยตายแล้วนะคะ ลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นะคะแอดนะคะโอ้ย สงสัยจะได้ทำสูตรใหม่แล้วนะคะ ปรับสูตรใหม่ค่ะสิบสองหางนะคะ สิบสองหางนะคะ เอามาดูเล่นทั้งวันกันนะคะ เล่นทั้งวันเนาะแปดเก้าศูนย์เล่นทั้งวันก็แปดเก้าศูนย์นะคะแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่นะคะศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นะคะ เลขชุดนะคะแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะคะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหวยสีเบิ่นอยู่ปะคะ โอ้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  ห่วยแอดว่าแอดจะเขียนอะไรคะทุกคนลืมอ๋อเขียนเบิ้ลนะคะเผื่อมันมาเบิ้ลนะคะ เขียนเบิ้ลใส่ในนี่ก่อน หวยก็จักสิมาแนวใดดูเด้อ ก็ยังว่าวันนี้แอดกลัวสามนะคะแอดไม่กลัวหนึ่ง กลัวสามค่ะ เอานี่เนาะตามนี้เลยนะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะแคปเอาเลยค่ะเอาไปเบิ่งกันเนาะอันนี้เลขธูปนะคะแอดก็แปลงออกมาได้แค่นี้นะคะธูปเราได้ให้ห้าหกแปดใช่ไหมคะห้าแปดหกหรือเปล่านะคะถ้าแอดสลับตำแหน่งผิดยังไงก็ขออภัยด้วยจ้ะบางทีก็จำได้แค่เลขธูปนะคะแต่ว่าจำไม่ได้ตำแหน่งนะคะจำบ่ได้ตำแหน่งคือบ่ไปเบิ่งคลิปค่ะเบิ่งยังไงมันก็เป็นห้าหกแปดอ่ะหรืออาจจะเป็นห้าแปดหกหรือบุจังสิบ่ ห้าสามหกห้าแปดหกนะคะไปดูกันหรือยังเลขธูปนะคะอันนี้แอดก็แปลงเอานะคะไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะกำลังงมอยู่กับรัฐบาลไทยนะคะทุกคนนะคะทำนู่นทำนี่นะคะ เอาแคปค่ะ ทำไว้นะคะเตรียมเตรียมเตรียมคลิปเตรียมอะไรแนวเตรียมลงแนวทางนะคะรอเสาร์อาทิตย์ละค่ะทุกคนนะคะ รอเสาร์อาทิตย์เนาะเอาไว้ลงเลขดงเลขดับเนี่ยกำลังทำนะคะเราจะได้สรุปล่างกันแล้วนะคะวันเสาร์นี่ได้เห็นชุดสรุปล่างแน่นอนนะคะของรัฐบาลไทยนะคะอย่าลืมมาชมเด้อ อย่าลืมมาส้มค่ะ สรุปแน่นอนค่ะวันเสาร์นี้ สรุปล่างค่ะ สรุปแล้วก็จบเท่านั้นตัวเฮา จะได้ไปบนต่อนะคะ ไปบนต่อ เอฟ ซี ก็รอแนวทางบนอยู่นะคะ โอ้ย จักแม่นแนวทางหยังเป็นหยังแหน่ แอดก็เฮ็ดบ่ทันเนาะค่ะ <laughs> ปวดหัวเลยนะคะ บางทีก็ ช่วงนี้ยิ่งติดซีรีส์ อู้ย ไปเบิ่งกันอยู่บ่คะ อู้ย จักแม่นมันตั้งชื่อช่อง โอ้ย มีเยอะมากเลย หลายช่องเนาะ แต่ว่าเนื้อเนื้อเรื่องก็ซ้ำๆกันนะคะทุกคน คลายเครียดค่ะ อย่าไป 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 เดี๋ยวพวกเจ้าบ่มาเบิ่งหวยช่องแอด ไปติดซีรีส์เฮ็ดจั่งใด อย่าไปเด้อ โอ้ ตอนนี้ก็ไม่ได้อ่านนิยายเลยนะคะ บ้าแต่นำซีรีส์ โอ้ ม่วนคักเฮ้ย ซีรีส์อันนั้นน่ะแหม บ่แม่นซีรีส์ไทยเด้ แอดบ่ค่อยเบิ่งหนังไทยโดนแล้วเด้ค่ะ ซีรีส์ของอันพู้นล่ะค่ะ ทางโซนหน้าตาดี <laughs> เอานี่นะคะ แคปเอานะ ขอให้ปังให้หมานให้เฮงกันทุกคนนะคะ หวยสิพาไปตีทับเอาเอาทุนคืนเนาะ ลาวพัฒนานะคะ ลองดูเด้อจ้ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็จัดก็จะก็ตามได้เหมือนเดิมนะคะทุกคน โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้ย สิเป็นจั่งใดเนาะมื้อแลง ตายแต่เลขดับเจ้าของเด้อแอดก็ได้ค่ะ แต่ก็ชอบชอบชอบทำนะคะ <laughs> ตายเลขดับตัวเองแต่ก็ชอบทำนะคะ อ่า เอาแคปเอาแคปเอาค่ะ คุยให้มันถึงแปดนาทีนี่แหละ อ่ะทำไมเดี๋ยวนี้มันมีตัวหนังสือขึ้นมาด้วยเนาะ มันก็มีนานแล้วล่ะค่ะ แต่แอดก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้สนใจ เวลาเราพูดอย่างนี้มันก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาเนาะ เอฟ ซี ก็ว่าแคปบ่ได้ว่าซั่น อ่ะ ลองดูค่ะ โอ้โอ้โอ้อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำนำเสนอไปนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า